โงเห้งดีดูตรงไหนกับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย คนเรานะครับ เวลามีปัญหาขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการงาน นะครับ สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้นะครับ จากใบหน้าหรือโงเห้งของคนเรานั้น มันจะมีความเขาเรียกความหมองหรือความคล้ำๆเกิดขึ้นบริเวณหน้าผากนะครับ ในกรณีที่เป็นคนผิวขาวก็จะเห็นว่าหน้าผากมันดูคล้ำๆดูมืดๆลงไป ในกรณีที่คุณเป็นคนผิวสองสี หรือผิวสีออกค่อนข้างคล้ำ สีผิวหน้าของหน้าผากนั้นมันจะตัดกับสีผิวเดิม นะครับนะครับ คนโบราณเขาบอกว่าเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ ภาษาทางโงเห้งเขาเรียกเทียนโอ เทียนโอคือฟ้ามืด นะครับ เทียนคือฟ้า เทียนโอคือฟ้ามืด นั่นหมายความว่ามันจะเกิดปัญหา เกิดความยุ่งยากต่างๆนานา ถ้าเป็นคนรับราชการ เป็นคนทำงานประจำ ก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นในองค์กร นะครับ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงาน ถ้าเป็นคนค้าคนขาย นั่นก็หมายความว่าคุณนะครับ ขาดทุนหรือกำลังมีปัญหาเรื่องของการเงินการทอง บางคนก็อาจจะถูก เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอ่อ ยึดที่ทำกินคืนก็ได้ หรือปัญหาจุกจิกต่างๆที่จะเข้ามานะครับ หรือถ้าเกิดเป็นบุคคลที่กำลัง เอ่อ รองานอยู่ กำลังสมัครงาน ท่านหน้าผากยังคล้ำอยู่ หรือว่ามีสีผิวที่มันกระดำกระด่างตัดกับสีผิวเดิม ก็ยากที่จะได้งานถูกใจครับ นี่แหละครับคือวิชาโงเห้งที่ เอ่อ บอกให้คุณสังเกตสังกานะครับ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของราศีหรือคีเสก ราศีตรงนี้คือราศีหรือว่าเลือดลมนะครับ ห่วยเสกคือเลือดลม มันจะบอกวิถีชีวิตของคนเราได้แบบชัดเจนไม่ต้องไปนั่งคำนวณวันเดือนปีเกิด เพียงแต่เราสามารถที่จะดูได้มันสังเกตดูจากเอ่อราศีหรือคีเสกของตัวเราเองเท่านั้น คำว่าราศีตรงนี้ไม่ไปไม่ได้ไปเกี่ยวกับลัคนาราศีเมษลัคนาราศีตุลอะไรนะครับ ราศีก็คืออย่างที่คนก็ชอบเรียกว่าออร่าออร่านั่นแหละนะครับ แต่ว่าในภาษาของซินแซผมจะชอบเรียกว่าคีเสกคือราศีห่วยเสกคือเลือดลม คนเราเมื่อมันมีความสำเร็จมันมีความปิติคีเสกราศีห่วยเสกเลือดลมมันก็เดินดี มันก็แทนสัญลักษณ์ของความ happy ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง เอาไปใช้ดูกันนะครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล